สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
สวัสดีครับ คู่หูทนายป่วยครับผม
อ่าวันนี้เราก็เปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะฮะ
อ่านั่งในรถมันเบื่อแล้วนะ
อ่า เบื่อแล้วครับผมเราจะมา
อ่าวันนี้ก็
คุยกันเรื่องอะไรดี
อ่าวันนี้ก็มีข่าวอยู่ข่าวหนึ่งที่ออกกันมาคือมีดาราท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่าไปขโมยลักใช้ไฟฟงไฟฟ้าเนี่ยแล้วศาลพิพากษาว่ามีความผิดฐานลักทรัพย์ปกติเนี่ยการลักทรัพย์เนี่ยมันจะเป็นลักสิ่งของโน่นนี่นั่นแต่การลักไฟฟ้ามันไม่เห็นมีตัวรูปร่างให้เห็นเลยมันผิดอ่ามันผิดลักทรัพย์ได้ด้วยเหรอครับน้องไอ
ครับ อ่า อ่ารูปลักษณ์อ่า ตอบตรงนี้เลยครับว่าผิดลักทรัพย์ครับแต่เราต้องมาดูรายละเอียดนะฮะโดยปกติทั่วไปเนี่ยความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยถ้าเรามองเผินๆเนี่ยอาจจะเป็นความผิดที่เป็นทรัพย์ที่มีรูปร่างอ่าถือเอาได้อะไรแบบนี้ครับถือเช่นโทรศัพท์ปากกาเงินกระเป๋าตังค์อ่า
อืม อืม อืม
แบบนี้คือเราเห็นชัดเจนว่าเป็นลักทรัพย์อ่าแต่ทีนี้เราต้องมาดูว่าการลักกระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นลักเข้าความหมายของทรัพย์ตามความหมายของกฎหมายไหมฮะ
อืม
อ่าทีนี้ก็คือในกฎหมายนะฮะมาตราสามสามสี่ตามปอาญานะครับเขียนว่าผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่นอ่าโดยทุจริตอ่า
อืม อืม
ก็คือตรงนี้นะฮะคำว่าทรัพย์นะฮะหมายถึงวัตถุที่มีรูปร่างหรือไม่มีรูปร่างและถือเอาได้แสดงว่าท่อนหลังนั่นก็คือ
อืม
กระแสไฟฟ้าเนี่ยไม่มีรูปร่างแต่สามารถ
ไม่อ่า แต่มีราคาอืม
ถือเอาได้และมีราคาเหมือนกัน
อืม
อ่ามันจะมีฎีกาสมัยก่อนนะก็มีกรณีเคสแบบนี้เหมือนกันเกี่ยวกับการลักกระแสไฟฟ้าและก็ถือว่าเป็นลักทรัพย์ตามสามสามสี่
อืม อืม
อ่าและถ้าสมมุติเป็นการลักกรณีในอ่าเวลากลางคืนอ่าในสถานที่ราชการแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นความผิดที่โทษหนักขึ้น
อืม อืมก็คือเป็นบทฉกรรจ์ที่ว่ามีโทษหนักขึ้นไปอีก
อ่า อ่าแต่ต้องระวังนะฮะในกรณีที่ว่าเกี่ยวกับมันจะมีอีกฎีกาหนึ่งที่เกี่ยวกับการลักอ่าสัญญาณโทรศัพท์
อืม
อ่าแต่สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ
อืม
เพราะอะไรก็คืออ่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันไม่ได้อ่าเราดูเผินๆก็คือกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นสายไฟที่ว่าต่อต่อต่อกันไป
อืม
อ่าแบบนี้มันมันเห็นชัดแต่ตัวของสัญญาณโทรศัพท์พวกนี้มันเป็นคลื่น
ขึ้นอืม
อ่าเป็นคลื่นที่มันไม่สามารถจับต้องเราได้
อืม
อ่าเราก็ไม่รู้ว่ามันแค่เป็นการกระแสแผ่ออกไปอ่าถ้าคุณมีเครื่องรับสัญญาณอะไรแบบนี้คุณก็อาจจะใช้ได้
อืม อืม
อ่าแบบนี้มันไม่เข้าความหมายของทรัพย์มันก็เลยไม่ผิดอ่าสรุปก็คือผิดลักทรัพย์ได้เหมือนกันนะคะในกรณีลักกระแสไฟฟ้า
อืม อืม อืมก็คือตาม ตามที่เป็นข่าวก็คือว่าอย่างนั้นคือมีความผิดฐานลักทรัพย์แล้วสมมุติตามข่าวเนี่ยเห็นศาลพิพากษาจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาปกติการลักทรัพย์เล็กๆน้อยๆหรือทรัพย์ที่มีจำนวนราคาไม่มากเนี่ยปกติมันสามารถที่จะรอลงอาญากันได้ใช่ไหมครับ
ครับ มันก็สามารถรอลงอาญาได้ครับเพราะว่าการรอลงอาญาเนี่ยเงื่อนไขแบบหลักๆของกฎหมายเนี่ย
อืม
ก็คืออัตราโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินห้าปีคดีลักทรัพย์ธรรมดาเนี่ยอัตราโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามปี
อืม
อ่าเราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงค่าปรับนะเราพูดถึงโทษจำคุกก่อน
อืม
แต่ในข่าวเนี่ยที่ว่าเป็น ไม่รอลงอาญาเนี่ยเพราะว่าเป็นทรัพย์ที่ของหน่วยงานราชการอ่าซึ่งมันจะแตกต่างจากกรณีที่ลักรถอ่าจักรยานยนต์ของนายกนายขอ
อืม อืม ก็คือเป็นชาวบ้านทั่วไปพวกเนี้ยอ่า
อ่าหากฝ่ายจำเลยหรือผู้ต้องหาอะไรเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายจนเขาพอใจเนี่ยเขาอาจจะแถลงไม่ติดใจเอาความ
อืม
และประกอบกับให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเนี่ย
อืม
ให้รอการลงโทษได้
อืม
แต่ในคดีนี้มันเป็นของหลวงหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
อืม
อ่าก็เลยยากหรือไม่สามารถที่จะอ่าแถลงไม่ติดใจเอาความได้และต้องดำเนินคดีจนจนจบอ่าเพราะมันเป็นคดีความผิดอาญาทางแผ่นดินด้วยนะฮะ
อืม อืม อืมก็เป็นที่มาที่ว่าไม่รอลงอาญา
ไม่รอลงอาญาแม้จะจำคุกหนึ่งปีต่อให้จำคุกหนึ่งเดือนแต่ถ้าเป็นโทษที่อ่าเป็นความ
อืม รัฐเป็นผู้เสียหายอ่า
อ่ารัฐเป็นผู้เสียหายแล้วก็เขายังติดใจเอาความอยู่แบบนี้ก็ไม่รอลงอาญานะครับครับผม
อืม อืมเห็นแล้วมีประโยชน์
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ